โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Master Pirate ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ หรือน้องๆหนูๆกันนะทุกคนวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดอัปเดตใหม่ของ map Master Pirate นะครับทุกคน map นี้เป็น map ของพี่อ้นหรือเปล่าอ่าเป็น map ของพี่อ้นน่าจะใช่นะอ่าถ้าพี่พูดผิดยังไงพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่าที่พี่ไม่เล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่ว่าอ่าตอนเย็นๆเดี๋ยวพี่จะมา stream นะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่จะมาอ่ายังไงอ่ะใส่โค้ดแรกกันก่อนเลยนะครับทุกคนโค้ดแรกนะโค้ดแรกก็จะอันนี้ก็จะเป็นโค้ด gem เอ้าอะไรอ่ะอันนี้พี่ใส่แล้วหรือเปล่าแป๊บนึงนะครับเออมาครับทุกคนอ่าโค้ดแรกเออโค้ดอ่าแรกใส่ไม่ได้พี่น่าจะใส่แล้วนะแล้วก็อันนี้ปุ๊บอันนี้อะไรอ่ะไม่ได้หรอไม่ได้อันนี้ไม่ได้พี่น่าจะใส่แล้วนะเพราะว่าตอนนั้นพี่ใส่พี่สุ่มได้ผลน้ำแข็งดูดิน้ำแข็งไฟอะไรด้วยกับอ่าอันนี้น่าจะเป็นแสงนะเนี่ยพี่ว่าไอ้ map นี้นะทุกคนไอ้ผลน้ำแข็งนั้นน่าจะดีที่สุดแล้วนะพี่ว่ามั้งนะดูดิทุกคนเดี๋ยวว่าอ่าเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์อ่าโค้ดอ่าเดี๋ยวพี่จะทิ้งอ่าโค้ดไว้ใต้คลิปนะทุกคนเผื่อใครแบบอ่าน้องๆอยากได้โค้ดได้อะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาอ่าดูนะทุกคนอ่าสุ่มผลอ่าที่สุ่มผลอยู่ไหนนะครับมันก็จะอยู่เกาะแรกนะทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงไอ้ เอ็น พี ซี อยู่คนเดียวตรงเนี้ยนี่ครับเป็นเป็นการอ่าตรงสุ่มผลนะมันจะสุ่มได้แบบอ่าสองแบบนะทุกคนด้วยด้วยอ่าด้วยเบรีนะทุกคนห้าหมื่นเบรีกับอ่าพี่จะเรียกว่า gem ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองมาสุ่มดูนะครับทุกคนสักหนึ่งผลนะเฮ้ยม่วงออกเอ้ยม่วงออกว่ะทุกคนเฮ้ยน้ำแข็งมาเฮ้ยน้ำแข็งดีนะทุกคนไอ้ map เนี่ยน้ำแข็งดีนะไอ้ map นี้น้ำแข็งดีจริงๆนะครับไอ้ไอ้ผล map เนี่ยโอ้โหน้ำแข็งแบบโคตรดีแล้วก็อัปเดตนี้ก็จะมีเกาะใหม่มาด้วยนะครับทุกคนอัปเดตนี้นะเห็นว่าเป็นเกาะอะไรอะเกาะเอ่ออะไรนะเกาะเออใช่ใช่เกาะไอ้สกายเปียทุกคนเกาะสกายเปียนะครับทุกคนแล้วก็อ่าอะไรอีกวะแล้วก็เออเรือใหม่นะเออใช่ใช่เรือใหม่นะคนเรือตรงไหนวะโอ้ตรงนี้ครับตรงนี้นะเป็นตรงอาร์เซสปาวเรือนะทุกคนนี่นะครับใช่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะเป็นนึงอันไหนวะเรือใหม่เป็นนึงนะอันสามพันใช่ใช่สามพันเอ้าไม่ใช่นี่หว่าทุกคนอันไหนวะอ๋อนี่อ๋อนี่ไงครับนี่ไงสามพันไอเรือใหญ่ๆนี่ครับมันก็จะเป็นเรืออาไออันอันใหม่นะคนที่อัปเดตนี้มานะเพิ่มเข้ามานะเรือนี้มันก็แบบยังบักบักอะไรอยู่นะครับทุกคนเออเหมือนมันยังบักอยู่หรือเปล่าอ่ะโอ้ไม่บักแล้วไม่บักมันน่าจะไม่บักแล้วนะครับไอเนี่ยแต่มันขี่มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะแบบนี้ก็ยังสร้างแบบอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนถามว่าแบบเล่นได้ไหมพอเล่นได้ไหมก็ได้นะครับทุกคนในแมปเนี่ย เอ่อก็จะมีอะไรอีกแล้วก็บอสใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะคน มันก็จะมีบอสใหม่นะ ไม่รู้นะครับว่าเกาะไหนนะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปคร่าวๆนี้ให้ดูนะครับละกันนะ นี่ครับทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยบอสใหม่นะครับ แล้วก็เกาะสกายเปียใหม่ แล้วก็เกาะอ่าอะไรนะอีกเกาะหนึ่งอะ ไม่รู้นะว่ามันเป็นเกาะใหม่หรือเปล่าทุกคนไอ้อันเนี้ยเวลสี่ร้อยเนี่ยเกาะอ่าพระอาทิตย์เนี่ย พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่เคยเล่นนะทุกคน นี่ครับแล้วก็อันนี้ไอ้งงๆเนี่ยน่าจะเป็นตรงอ่าจุดตีบอสหรือเปล่าไอ้บอสตัวใหม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็อัปเดตมานี่ก็จะเปลี่ยนอ่าแถบพวกแบบอ่า อะไรนะไอคอนใหม่นะทุกคนมันเรียกว่าไอคอนหรือเปล่า น่าจะใช่นะพวกอันเนี้ย อะไรใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็พวกอันเนี้ยครับอ่ากระเป๋านะ ตอนนี้พี่มีคาตานะหนึ่งเล่มโห แล้วก็อะไรเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรอีกแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ที่ airline กันนะ airline ไม่รู้มันแอร์ยังไง มันแอร์ไม่ได้อะ เฮ้ยเหมือนมันอะไรไม่รู้อ่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันกระตุก เฮ้ย โอ้มันกระตุกมันน่าจะแบบยัง bug ยังอะไรอยู่นะครับทุกคน น่าจะใช่นะครับไอ้ map เนี่ย โอ้นี่ไงครับทุกคนมัน delay มัน bug เฉยๆครับโอ้โหเมื่อกี้เขียวขึ้นจอเลยอะแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าตรงซื้อแบบ ผลถาวรนะครับ ก็จะมี map นี้ก็จะมีพวกมีแค่นี้แหละครับผลมีผล spin ผลล่องหน ผล barrier ผล love ผลอ่าน้ำแข็งผลไฟแล้วก็ อะไรเนี่ยผลแสงแล้วก็ทรายแล้วก็เห็นว่ามันมีผล love มาหรือเปล่าเห็นในรูปอันนั้นอ่ะโอ้ใช่ใช่มันก็ผล love นี่นะพี่พูดไปแล้ว พี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันก็จะมีผลพวกนี้ครับแค่นี้แหละครับพวกผลอาที่มันมาใหม่นะทุกคนเนี่ย โอเคนะครับ คลิปก็สขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย